สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ้านสวนปันฝันนะครับ ซึ่งไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เพราะว่า คอมนะครับเกิดเสียขึ้นมาแล้วฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่ผม อัปโหลดข้อมูลไว้นะครับ เซฟไว้ในฮาร์ดดิสก์ ในคอมที่เสียนะครับผม ทำให้ไฟล์นะครับ หายไปเป็นจำนวนมากเลยครับ ซึ่งเมลอนผมปลูกได้ประมาณ2รอบแล้วนะครับ สำหรับเมลอนโรงนี้นะครับ ที่ผมปลูกไปนะครับ ก็ได้ผลผลิตมา2รอบนะครับ แต่ไฟล์ก็สูญหายหมดเลยนะครับผม ซึ่งประกอบกับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ลงเลือกตั้งนะครับ ผมรับสมัครลงเลือกตั้งนะครับ ก็ได้เป็น สมาชิกนะครับ สมาชิกอบตนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ที่จะทำคลิปนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็เลยเปลี่ยนนะครับ จากโรงเมลอนนะครับ มาปลูกผักแทนนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เราจะใช้ โรงเมลอนนะครับ โดยปรับเปลี่ยน พื้นนะครับ ใช้อิฐบล็อกนะครับเนี่ยครับทำเป็นร่องอย่างนี้เลยนะครับ ผมแล้วก็ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ดินผสมนะครับ ผมซึ่งผสมมูลไส้เดือนของเราเองนะครับ มาปลูกผักกันนะครับ ก็ ไว้รอติดตามชมกันนะครับสำหรับบ้านสวนปันฝันนะครับ ก็จะพยายาม ลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะมีภารกิจเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็จะทำทั้ง งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ผมแล้วก็พยายามลงคลิป ให้บ่อยที่สุดนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เนี่ยนะครับ ก็ จากโรงเมลอนนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนเป็น โรงปลูกผักนะครับ ปลอดภัยนะครับ ผม โดยใช้อิฐบล็อกนะครับ เรียงกันเป็นร่องเลยนะครับ ผมทำเป็นร่องขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ ทรายแล้วก็ เปลือกมะพร้าวสับนะครับเนี่ยครับ จาก ที่เราปลูกเมลอนนะครับ นำมารองพื้นนะครับ เพื่อทำการ ปลูกผักต่อไปนะครับ ผมแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับ เราจะใช้เป็นดินผสมนะครับ ซึ่งมีการผสม มูลไส้เดือนของเราลงไปด้วยนะครับ ผม ก็จะทำให้ผัก เจริญงอกงามได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อีกทั้งยังปลอดภัยด้วยนะครับ ทั้งตัวเราเองนะครับ ผู้ปลูกผู้ผลิตนะครับ รวมถึงส่งความปลอดภัยไปถึงผู้บริโภคด้วยนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปนะครับ ผมการปลูกผักนะครับ ให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ว่า จะมี ผลการดำเนินงานอย่างไรนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม